เล่ห์สวาทมายารักตอนที่19เรื่องน่าตกใจของสองเรา ทั้งสองยังทะเลาะกันจนไม่ได้สังเกตเห็นสีหน้าของใครๆที่นั่งอยู่ข้างกายพวกเขา แม้อีกคนจะพยายามระงับอารมณ์โกรธแต่ก็ทำไม่ได้อย่างที่คิด เมื่ออีกคนพยายามที่จะหาเรื่องแต่อีกคนพยายามที่จะอยู่เงียบๆหากแต่อีกฝ่ายกลับไม่ยอมให้เรื่องมันจบลง เมื่อไหร่นายจะเลิกบ่นเสียทีฉันปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนี่นายอายุเท่าไหร่กันถึงได้พูดเข้าใจยากชะมัดขอร้องล่ะเลิกบ่นเสียทีได้ไหมยังไม่แก่เสียหน่อยแต่บ่นเหมือนคนแก่อายุ50ฝนแก้วหันมาด่าอย่างไม่เกรงใจแต่เธอก็ถูกคำพูดของอีกฝ่ายตอบกลับมา จนหน้าที่แดงก่ำเพราะความโกรธกลับยิ่งแดงหนักเข้าไปอีกเพราะไม่รู้ว่าตอนนี้จะโกรธหรืออับอายกับคำพูดของเขาดี ก็ทำไงได้ล่ะในเมื่อผมมีเมียอายุมากกว่าผมก็ต้องทำตัวให้แก่กว่าเมียสิ อีกอย่างเมียผมก็ไม่ค่อยรักอยู่ด้วยเพราะคิดว่าผมยังเป็นเด็กไม่รู้คิดไปได้ยังไงว่าผมยังเด็กรูปร่างหน้าตาผมไม่เด็กแล้วแถมยังทำเรื่องอย่างว่าได้ดีเสียด้วยแต่คุณดูสิยังมีคนบอกว่าผมนะเด็กไม่เหมาะกับเขาอีกคุณรู้ไหมว่าผมน่ะน้อยใจมากเลยนะ ชายหนุ่มคร่ำครวญออกมาให้คนที่นั่งอยู่ข้างกายฟังอย่างเสียอกเสียใจ ก่อนที่ใบหน้าคมคายหันมามองตัวต้นเหตุของความเสียใจ ที่นั่งอยู่อีกด้านด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย แม้จะรู้สึกสงสารหญิงสาวแต่เขาก็ไม่อยากเสียเธอไป บอกแล้วยังไงต่อให้เขาใช้เล่ห์เหลี่ยมมันยามากแค่ไหนเขาก็ยอมทำเพื่อเธอ นายมันทะลึ่งหุบปากแล้วนั่งเงียบๆเลยฉันอายคนอื่นเขา อายทำไมในเมื่อผมไม่ได้ทำอะไรผิดแสนหน่อย คนทำหน้าเศร้าตอบเสียงเข้ม ในใจกลับอยากร้องไห้ให้กับความบ้าของตัวเองโชคดีที่เมืองไทยไม่ค่อยมีคนรู้จักเขาไม่อย่างนั้นคงได้อับอายกันอีกนานทีเดียว คุณฝนแก้วอินทราทิตเชิญพบหมอที่ห้องตรวจค่ะ เสียงเรียกจากพยาบาลสาวเหมือนกับระฆังที่เคาะพักยกเลยทีเดียว ฝนแก้วลุกขึ้นเดินตามพยาบาลสาวเข้าไป หากแต่เมื่อเธอลุกชายหนุ่มข้างกายก็ลุกตามเธอไปด้วยแต่ร่างเพรียวละหงก็หันกลับมาเอ่ยเสียงเขียว นายคอยฉันตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันมา ผมเข้าไปด้วยไม่ได้หรอเขาอยากรู้นี่นาว่าหญิงสาวเป็นอะไรแน่ ไม่ต้องหรอกนายคอยฉันอยู่ตรงนี้แหละฉันเข้าไปไม่น่าหรอกเข้าใจไหมนั่งอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนเดี๋ยวฉันมา ฝนแก้วสั่งกำชับอีกครั้งก่อนจะเดินตามพยาบาลสาวเข้าไปภายในห้องตรวจอีกครั้ง ตอนนี้เธอได้แต่ภาวนาขอให้เธอเป็นแค่โรคกระเพาะกำเริบเท่านั้น ขออย่าได้เป็นสิ่งที่เธอกังวลเลยเพราะถ้าเธอเกิดท้องขึ้นมาจริงๆเธอคงลำบากไม่น้อย เพราะคนที่ดันเป็นพ่อของลูกเธอกลับเป็นผู้ชายที่อ่อนกว่าเธอเสียนี่แถมยังกวนอวัยวะเบื้องล่างเสียด้วย สาธุขอให้ลูกเป็นแค่โรคกระเพาะนะคะไม่ใช่ท้องเพราะไม่อย่างนั้นลูกคง ไม่อยากคิดเลยเสียงหวานคร่ำครวญอยู่ในใจ ขณะเดินเข้าไปนั่งอยู่ต่อหน้าหมอประจำตัวที่เธอเคยมารักษาโรคกระเพาะเมื่อปีที่แล้วสีหน้าของหมอทำให้เธอรู้สึกกังวลอย่างบอกไม่ถูกสงสัยว่าสิ่งที่เธอคิดกำลังจะเป็นจริงขึ้นมาหรือยังไงกันหนอ ยิ่งเห็นอาการของหมอเธอก็ยิ่งเครียด ตกลงฉันเป็นอะไรกันแน่คะหมอหรือว่าโรคกระเพาะของฉันกำเริบอีกแล้ว เปล่าหรอกครับหมอยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณเป็นโรคกระเพาะ หมอตอบคนไข้สาวอย่างหนักใจ ท่านไม่รู้จะตำหนิหรือว่าสงสารคนไข้สาวรายนี้ดี หญิงสาวไม่รู้เลยเหรอว่าอาการที่เป็นอยู่มันไม่ใช่อาการของคนเป็นโรคกระเพาะ หากแต่เป็นอาการของคนท้องต่างหาก ตกลงฉันเป็นอะไรกันแน่คะหมออย่าทำหน้าเครียดอย่างนั้นสิคะฉันยิ่งเครียดอยู่ด้วย คนที่เริ่มแน่ใจแล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นโรคกระเพาะเริ่มหน้าเสียเมื่อพบว่าสิ่งที่เธอกังวลมันเป็นจริงขึ้นมาเสียแล้ว และไม่ต้องบอกเลยว่าคนที่ร่วมอยู่ในปัญหาที่เกิดขึ้นกับเธอคือใคร เพราะคนที่เธอพลาดท่าจนมีอะไรลึกซึ้งก็มีแต่ไอเด็กบ้าที่นั่งรอเธออยู่หน้าห้องตรวจนั่นไง คุณตั้งครรภ์ได้13 สัปดาห์แล้วผมถึงแปลกใจไง ว่าคุณไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าตั้งครรภ์ คนเป็นหมอถามกลับเหมือนจะตำหนิกับสิ่งที่คนไข้ไม่สนใจ โชคดีแค่ไหนที่มาหาหมอในวันนี้ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการแท้งสูงเสียด้วยเห็นทีเขาคงจะต้องกำชับให้ดีๆเพื่อกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น ท้องท้องหรือคะหมอ ฝนแก้วทวนประโยคของหมอยังตกใจในที่สุดสิ่งที่เธอคิดก็เป็นจริง นี่เธอท้องกับรัสเซส โอ้ยให้ตายเถอะแล้วคราวนี้เธอจะทำยังไงกัน นี่ขนาดเธอไม่ท้องไอเด็กบ้านี่ยังตามประกบติดเธออย่างกับตังเม ถ้าหากรู้ว่าเธอท้องเขาคงจะเกาะติดเธอหนึบยิ่งกว่าเดิมเป็นแน่ ใช่ จากนี้ไปก็ดูแลตัวเองให้ดีๆทานอาหารในตรงเวลา ถ้าให้ดีก็ให้สามีคอยดูแลอยู่ใกล้ๆด้วยก็น่าจะดี ยิ่งคุณเป็นโรคกระเพาะอยู่ด้วยดังนั้นต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ขอบคุณค่ะหมอ ฝนแก้วเอ่ยตอบหมออย่างหนักใจเครียดไปสารพัดไม่รู้จะบอกผู้เป็นลุงกับป้าว่าอย่างไรดีจู่ๆเธอก็ท้องขึ้นมาแถมยัง3 เดือนกว่าแล้ว ทำไมเธอถึงไม่เคยมีอาการเลยล่ะจะว่าไปรูปร่างของเธอก็เป็นปกติจะมีบ้างที่ดูเปลี่ยนไปก็คือน้ำหนักเพิ่มเท่านั้นส่วนอย่างอื่นก็ไม่เห็นจะแสดงอาการอะไรเลย หน้าท้องเธอก็ไม่เห็นใหญ่เหมือนกับคนท้อง3 เดือนกว่าด้วยซ้ำ สงสัยใช่ไหมว่าทำไมคุณถึงไม่เหมือนคนท้องแล้วหน้าท้องคุณก็ไม่นูนเหมือนกับคนท้องปกติ อาจเป็นเพราะคุณท้องแรกน่ะ บางคนท้องไม่ใหญ่บางคนใหญ่แล้วแต่คนไป ต่อไปก็ดูแลสุขภาพร่างกายหน่อยก็แล้วกัน เพราะตอนนี้ไม่ได้มีคุณคนเดียวแล้ว แต่ยังมีเจ้าตัวเล็กเพิ่มขึ้นมาอีก ค่ะหมอ เดี๋ยวผมจัดยาบำรุง แล้วก็ยาแก้โรคกระเพาะไปให้คุณทีเดียวเลย เดี๋ยวคุณไปรอรับยาได้เลย ขอบคุณค่ะหมอ ฝนแก้วยกมือไหว้หมอ ก่อนจะเดินออกไปจากห้องด้วยหัวใจหนักอึ้งกับข่าวที่หมอเป็นคนบอก มือเรียวลูบลงบนหน้าท้องด้วยความกังวล ไม่รู้จะเริ่มต้นจัดการกับปัญหาของตัวเองยังไง เห็นทีเรื่องของนเรศกับกาลเกตคงจะต้องปล่อยให้ทั้งสองจัดการกันเอาเอง ส่วนเธอก็หันมาจัดการกับปัญหาใหญ่หลวงของเธอแทน แต่ตอนนี้ต้องจัดการคนที่นั่งรอเธออยู่หน้าห้องให้กลับไปรัสเซียให้เร็วที่สุด ก่อนที่เขาจะรู้ว่าเธอท้อง หมอบอกว่าไงเรนนี่ รัสเซถามเมื่อฝนแก้วเดินออกมาจากห้องตรวจ ชายหนุ่มรีบลุกไปประคองร่างเพรียวละหงให้มานั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิม ฉันเป็นโรคกระเพาะน่ะ รออีกเดี๋ยวก็ไปรอรับยาแล้วก็เสร็จ นี่นายจะไม่กลับไปทำงานเหรอ ไม่ไปทำงานแบบนี้พ่อนายไม่ว่าเอาหรือยังไง ฝนแก้วพยายามหาทางขัดขวางมาให้ลัสเซตามเธอไปที่ทำงาน เธอยังไม่พร้อมที่จะบอกเรื่องที่เธอท้องกับเขา ไม่หรอก พ่อสั่งให้ผมมาตามหาลูกสะใภ้น่ะ ดังนั้นงานที่โรงแรมก็มีคนคอยดูแลแล้ว คุณไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ชายหนุ่มบอก จากนั้นก็หาหนังสือเล่มบางมาถือ แล้วใช้เป็นพัดพัดให้กับคนข้างกาย ที่ดูท่าจะเป็นลมอยู่เรื่อย ไม่นานฝนแก้วก็เดินไปรับยา พร้อมกับสั่งให้ลาเซสขับรถตรงไปยังบริษัททันที สมองที่เคยฉลาดเริ่มเคร่งเครียด คิดไม่ออกว่าจะจัดการกับปัญหาครั้งนี้ยังไงดี แม้จะไม่ชอบชายหนุ่มรุ่นน้องคนนี้นัก แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นพ่อของลูก แต่เธอจะเชื่อได้แค่ไหนว่าเขาไม่มีคนอื่น เห็นทีเธอจะต้องจัดการอะไรสักอย่าง เพื่ออนาคตของเธอกับลูกและของเขาด้วย ถ้าภายใน2 เดือนนี้ไม่มีผู้หญิงเข้ามาวุ่นวายกับนาย ฉันจะยอมตกลงแต่งงานกับนายทันที แต่ถ้าหากนายยังมีผู้หญิงคนอื่นอยู่ด้วย ฉันจะไม่ให้นายเจอลูกเด็ดขาด และฉันจะไม่บอกเขาด้วยว่านายเป็นพ่อของเขา หลังจากออกมาจากโรงพยาบาล รัสเซตกับฝนแก้วก็ตรงไปยังบริษัททันที อีกทั้งบรรยากาศภายในรถก็ดูอึดอัดมาตลอดทาง เมื่อคนที่อยากรู้อาการป่วยของอีกฝ่าย แต่กลับไม่ได้คำตอบอะไรออกมาจากปากของเธอเลยสักนิด ชายหนุ่มขับรถด้วยอารมณ์ที่กำลังคุกรุ่น ถามอะไรไปหญิงสาวก็ไม่ตอบกลับเข้ามาเลย แม้จะพยายามทำเสียงขรึม คาดคั้นมากแค่ไหน แต่เขาก็ได้แต่หงุดหงิดตัวเอง เมื่อฝนแก้วไม่ยอมพูดอะไรออกมาสักคำ แถมยังทำสีหน้าเบื่อหน่ายเขากลับมาเสียอีก ฝนแก้วเริ่มตกใจ เมื่อจู่ๆรถของเธอก็เลี้ยวไปอีกทาง หญิงสาวหันมามองคนขับอย่างไม่สบอารมณ์ เมื่อคิดว่าชายหนุ่มอาจจะพาเธอหลงทาง ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอจะขับเอง แต่ก็ถูกอีกฝ่ายโวยวายใส่เสียก่อน ในที่สุดเธอก็เลยให้เขาขับรถแทนเธอ นี่นายจะเลี้ยวไปไหน พูดได้แล้วเหรอ ผมนึกว่าขับรถมาคนเดียวเสียอีก รัสเซตเอ่ยขึ้น เมื่อคนที่ต้องการให้พูดอ้าปากพูดกับเขาได้เสียที ใบหน้าคมคายหันมามองคนข้างกายเล็กน้อย นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย ผมจะพาคุณไปหาอะไรทานก่อนเข้าบริษัทก็แล้วกัน ร้านอาหารที่ผมจะพาคุณไปน่ะ อร่อยมากเลยนะ เวลาผมมาดูงานที่เมืองไทย ผมมักจะไปทานอาหารที่ร้านนี้แหละ ชายหนุ่มบอกอย่างอารมณ์ดี แล้วก็หันไปสนใจถนนอีกครั้ง ฝนแก้วเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงขับรถได้ชำนาญทางเสียขนาดนี้ ที่แท้เขาก็มาเมืองไทยบ่อยนี้เอง สายตาคู่หวานเหลือบมามองใบหน้าคมคายด้วยความหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเธอเป็นบ้าไปหรือยังไง ถึงได้รู้สึกแบบนี้กับเขา แล้วอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอีก ทุกครั้งที่เธอสัมผัสถูกตัวเขา ความรู้สึกหวั่นไหว อบอุ่น และเธอยังรู้สึกเหมือนกับปลอดภัย เวลาอยู่ในอ้อมกอดแสนอุ่น คงไม่ใช่ว่าเธอตกหลุมรักผู้ชายที่อายุอ่อนกว่าหรอกนะ หากเป็นจริง เธอคงถูกกาลเกตหัวเราะเยาะแน่ สุดท้ายแล้วเธอก็ดันบ้าไปหลงรักคนที่อ่อนกว่า แถมคนคนนั้นยังเป็นผู้ชายที่เธอชอบด่าทอ แล้วยังหาว่าเขาเป็นยาอ่อน ทำตัวเป็นเด็กอย่างนายอาราเซส ไปทานข้าวก่อน เดี๋ยวจะได้ทานยา จากนั้นเราค่อยไปบริษัทกัน นายไม่มีงานทำหรือยังไง ถึงได้มาคอยตามฉัน นี่ก็อีกเรื่องที่เธอสงสัย ชายหนุ่มไม่มีงานทำหรือยังไง ถึงได้มาคอยตามป้วนเปี้ยน วนเวียนอยู่ใกล้ๆเธอ ผมไม่มีหรอกคุณสบายใจได้ พ่อผมสั่งพักงานผมแบบไม่มีกำหนด จนกว่าผมจะพาคุณไปให้ท่านเห็นนั่นแหละ พ่อผมอยากเห็นผู้หญิงที่ทำให้ผมคิดอยากจะแต่งงานด้วยจะแย่ ดังนั้นคุณเลิกกังวลเรื่องงานของผมได้เลย เพราะพ่อสั่งให้คนสนิทไปคอยดูแลบริหารงานแทนผมแล้ว ช่างไม่สนใจธุรกิจของตัวเองเลย ถ้ามีคนโกงหรือยักยอกเงินไปแล้วจะทำยังไง คนที่ไม่ค่อยจะไว้ใจใครเท่าไหร่ เริ่มไม่สบอารมณ์กับอาการไม่สนใจงานของอีกฝ่าย ถ้าเขาอยู่กับเธอแบบนี้ เกิดถูกโกงไปแล้วจะทำยังไง หรือคิดว่าตัวเองมีเงินมากพอแล้ว ก็เลยไม่สนใจที่จะดูแลธุรกิจของตัวเอง แต่จะว่าไปมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย ถ้ารัสเซถูกโกงก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเธอเลยนี่นา คุณเป็นห่วง กลัวว่าผมจะถูกโกงหรือครับ ดาริง น้ำเสียงกวนประสาทเริ่มดังขึ้นมาอีกแล้ว หลังจากที่เงียบไปได้ไม่นาน ใครเป็นห่วงนาย ฝนแก้วหันมาตอบเสียงขุ่น ให้ตายเถอะ เธอนี่บ้าจริง ไปเป็นห่วงไอ้เด็กบ้านี่ทำไมกัน เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเธอเสียหน่อย แม้จะรู้ก็เถอะว่าลึกๆแล้วผู้ชายคนนี้แหละที่เป็นพ่อของลูกเธอ หญิงสาวคิดอย่างเจ็บใจ ที่สุดท้ายเธอก็หนีเขาไม่พ้น แถมยังมีพยานลักโผล่มาให้เธอต้องช็อก ทั้งที่เธอไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะตั้งท้อง ทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงาน แม้เธอจะมีอะไรกับเขาเพียงไม่กี่ครั้งก็เถอะ แต่เธอก็ดันพลาดที่ไม่ได้ป้องกันเรื่องที่เกิดขึ้น อีกทั้งเธอก็ไม่คิดว่าตัวเองจะท้อง หลายเดือนที่ผ่านมาเธอมัวทำเรื่องบ้าอะไรอยู่ ถึงไม่รู้ว่าตัวเองท้อง จริงสินะ เพราะเธอมัวทำงาน แล้วยังเครียดกับเรื่องของนเรศกับกาลเกต อีกทั้งเธอก็ยังกลัวว่ารัสเซสจะบุกมาทวงสัญญาจากเธอที่นี่อีก ที่ร้ายไปกว่านั้น เธอเครียดจนคิดว่าการที่ประจำเดือนเธอไม่มา เป็นเพราะเธอเครียดกับเรื่องงานมากกว่า ก็ดาริงไง ไม่เอาน่าอย่าเครียดสิ โมโหหิวละสิ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว อีกไม่เกิน200 เมตรก็ถึงร้านอาหารที่ผมบอกแล้วล่ะ รับประกันร้านนี้อร่อยแน่นอน ผมเอาหัวรับประกันเลย คนขี้เล่นยังมีแววอารมณ์ดี ชายหนุ่มไม่สนใจอาการไม่พอใจของคนนั่งข้างๆ เขากลับร้องเพลงออกมาเบาๆ ฉันจะเอาหัวนายไปทำบ้าอะไร ก็เอาหัวใจผมไปไว้ในใจดาลิงสิครับ คนเล่นมุกถึงกับหัวเราะลั่น เมื่อเหลือบเห็นสีหน้าแดงระเรื่อ เพราะความโกรธหรืออายเขาก็ไม่แน่ใจ แต่เท่าที่รู้เขาชอบเวลาเธอหน้าแดงเหลือเกิน แค่เห็นอาการเขินอายผสมมาพร้อมกับความโกรธ หัวใจเขาก็กลับกระชุ่มกระชวยอย่างประหลาด แบบนี้เขาเรียกว่ารักด้วยหรือเปล่าหนอ ไม่ถึง5 นาทีรถสปอร์ตคันหรูก็แล่นเข้ามาจอดภายในลานจอดรถของร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรังสิต ทันทีที่รถจอดสนิท ทั้งสองหันหน้ามามองกันด้วยความรู้สึกคนละอย่าง เมื่ออีกคนรู้สึกอยากจะหาอะไรมาทุบใบหน้าคมคายนี่ให้เละ เพราะความยียวนกวนประสาท หากแต่อีกคนกลับรู้สึกอยากดึงร่างเพรียวละหงเข้ามากอดแล้วจูบให้เต็มรัก ฝนแก้วรีบเปิดประตูออกมาเป็นคนแรก โดยไม่สนใจคนขับเลยสักนิดว่าจะรู้สึกอย่างไร เพราะไม่ว่าเธอจะรอหรือไม่รอ เขาก็ตามเธอเข้าไปถูก แต่สิ่งที่ร้ายไปกว่านั้นที่ฝนแก้วลืมไป นั่นก็คือเธอลืมถุงยาเอาไว้ภายในรถนั่นเอง รัสเซสายหน้ากับท่าทางไม่สนใจของฝนแก้ว ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยถูกผู้หญิงคนไหนปฏิเสธเลยสักครั้ง เพิ่งจะมาเจอก็ผู้หญิงคนนี้แหละ สำหรับเขามันถือเป็นเรื่องท้าทายมากที่สุดในชีวิตเสียด้วย ที่จู่ๆผู้หญิงที่เขาอยากแต่งงานด้วย กลับไม่สนใจใยดีเขาเลยสักนิด ถ้าเขาได้แต่งงานกับเธอจริงๆ ถือว่าไม่เสียชาติเกิด อะไรที่ได้มายากๆ มันต้องมีค่ามากเช่นกัน ยังไม่ทันที่จะได้เปิดประตู สายตาก็ปะทะเข้ากับถุงยาที่ฝนแก้วถือมาจากโรงพยาบาลเสียก่อน ชายหนุ่มยื่นมือไปหยิบถุงยาขึ้นมาดู แล้วก็ยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ ในเมื่อเขาถาม แต่ไม่ยอมตอบ งั้นเขาก็ขอดูยาจากในถุงนี้ก็แล้วกัน จะได้รู้อาการเธอเสียทีว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ชายหนุ่มหยิบถุงยาเล็กๆหลายถุงขึ้นมาดูด้วยความสงสัย ก่อนจะเปิดกว้างด้วยความตื่นตระหนกกับสิ่งที่ระบุเอาไว้บนถุงยา เพราะยาหลายถุงที่เขาหยิบขึ้นมาดู มันบ่งบอกถึงอาการของฝนแก้ว ถึง2อาการเลยทีเดียว 3ถุงแรกเป็นยารักษาโรคกระเพาะ หากแต่อีก 4-5 ถุงที่อยู่ในมือด้านขวาของเขา กลับเป็นยาบำรุงครรภ์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าฝนแก้วเป็นทั้งโรคกระเพาะแล้วก็ท้อง เรนนี่ท้อง เขาอยากจะจับหญิงสาวมาบีบคอให้หายโมโห นี่ขนาดท้องกับเขาแล้วยังไม่ยอมบอกเรื่องนี้อีก หญิงสาวคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่ หรือคิดที่จะกำจัดเขาออกไปจากชีวิตเธอจริงๆ แต่ฝันไปเถอะว่าเขาจะยอม ยังไงเขาก็จะเอาเธอมาเป็นของเขาให้ได้ เรื่องที่จะเอาลูกผมไปให้ผู้ชายคนอื่นเลี้ยงแล้วก็เลิกคิดไปได้เลยเรนนี่ เพราะผมทำมาเอง ผมก็ต้องเลี้ยงเขาเองกับมือเหมือนกัน คนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองกำลังจะได้เป็นพ่อคนสบถออกมาอย่างหัวเสีย เมื่อฝนแก้วไม่ยอมบอกเรื่องท้องกับเขา หากคำนวณแล้วตอนนี้หญิงสาวน่าจะท้องประมาณ3 เดือนน่าจะได้ แต่ทำไมเขาถึงไม่เห็นความผิดปกติจากเธอเลยสักนิด เรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้เขาสงสัย หรือว่าเขาจะไม่ได้เป็นพ่อเด็กในท้องของเธอ ดังนั้นเธอก็เลยไม่ยอมบอกความจริงกับเขา ผมต้องรู้ให้ได้ว่าตกลงคุณท้องกับผมหรือว่าผู้ชายคนอื่น คนที่คิดว่าจะได้เป็นพ่อคนเริ่มหน้าตึงเมื่อไม่รู้แน่ชัดว่าคนที่เขารักท้องกับใคร ระหว่างเขาหรือผู้ชายคนอื่น ว่าแต่ไอ้ผู้ชายคนไหนมันกล้ามาซ้ำรอยเขา แบบนี้มันต้องตาย แต่ตอนนี้เขาต้องทำเป็นไม่รู้ก่อน เพราะจะได้คอยดูแลและสืบหาความจริงเรื่องนี้ด้วย ชายหนุ่มเก็บยาเข้าไปไว้ในถุงเหมือนเดิม ก่อนจะวางลงบนตำแหน่งที่เขาหยิบมันขึ้นมา พร้อมกับเปิดประตูรถลงไป แม้ในใจจะหงุดหงิดไม่สบอารมณ์ เพราะไม่สามารถหาคำตอบของเรื่องนี้ได้ หากเด็กในท้องเป็นลูกของเขาจริง อย่างน้อยเขาก็สามารถบังคับให้เธอแต่งงานกับเขาได้ แล้วถ้าหากเด็กในท้องเป็นลูกคนอื่น เขาก็จะจัดการไอ้ผู้ชายเฮงซวยคนนั้นก่อน จากนั้นก็จัดการบังคับฝนแก้วแต่งงานกับเขาอีกเหมือนกัน เรื่องอะไรที่เขาจะปล่อยให้ผู้หญิงที่เขารักเป็นของผู้ชายคนอื่น เพราะไม่ว่าเด็กในท้องจะเป็นลูกของใคร เขาก็จะแต่งงานกับฝนแก้วอยู่ดี จบตอนที่19